สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดใช่ไหมตาไหนกล้องเจ้าอยู่ไหน
นะ
อยู่ไหนกล้องเจ้า
นู่นอยู่ข้างหลัง
ฮะ โอ้
เราตั้งไว้นั้นแหละค่อยเห็น สองมุม
ตาเอาผ้านี้เหรอจับเหรอ ฮะ ตา เอาผ้านี้เหรอจับเหล็กน่ะ เดี๋ยวดิ เอาคนละข้างก็ค่อย
เจ้ายกไม่ไหวหรอก
ทำไมอ่ะ
มันหนัก
เอาแล้วเจ้าจะยกยังไงคนเดียว
อายกสิ
พูดอะไรปัญญาอ่อนเนาะ
อืม อ่ะจะจะยกก็ยกไปฮะ ถ้าเจ้ายกไหว เอาไป
เป็นอะไรยกไม่ไหว เจ้าก็ดูถูกค่อยเกินไปเนาะเจ้าก็ได้
ไปจะยกคนเดียว
ยกคนเดียวถ้าปวดหลังมาเจ้าก็บ่น เอาไว้ไหน
ไว้แถวๆนี้ อ่ะฮะแถวๆนี้กัน อ่ะแถวๆนี้
ทำไมไม่วางบนนี้อ่ะมันจะได้ ง่ายๆอ่ะ ไหนผ้าเมื่อกี้นี่ค่อยจะเอาไว้จับเหล็ก ก็จับคนละข้างก็ค่อย
บ้านหน้าเลยใหญ่มากว่ะคือ
มาคีโอเลอดงที่ไหนอ่ะ
อ๋อพักผ่อนแล้วพักงานก่อน
ที่ประตานรวงบ่บุญตานชงมากมาย
อ๋อ
ประตานรวงสบายอำไพ จะได้โจรแทงสะดวก
เอาคุณตา มาเลยคุณตายกไหวหรือเปล่า
อีดาโจอีดาโจดีเองอีดาโจ
ไหวไหวไหว ไหวแน่เลย
คุณตาไหวเปล่า
ไหวไหว
ถ้าคุณตาไหวคุณตาช่วยดีกว่า
ไหวแน่
ตอนไหนเจ้าก็ยกนู่นดิ
ครับครับครับเดี๋ยวช่วยมา
จะเส้นไหนก่อน
เส้นที่หนึ่ง
นี่แหละเส้นที่หนึ่ง
ไม่ใช่อันนั้นเส้นที่สอง เอาไปเอาเลย เออเอาตัวไหนชอบตัวไหนเอาตัวนั้นเลย
เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวตาคนละข้างก็ค่อยไป
ได้
เดินระวังนะ เอาไว้ตรงไหนตานาย
เอาไว้ตรงไหนเนี่ย ฮะ
เอาไว้ตรงข้างหน้านั่นแหละ
ไปเดินข้างหน้านะตาตรงไป
ใกล้ๆที่เราจะทำนั่นแหละบันไดนั่นแหละ
ครับครับ
เออ ตรงนี้เลยตา โอเค โอ้อย่าพึ่งเด้อตารถไถมา เออยืนอยู่นี่ก่อนรถไถเข้าวินก่อน เขาเลี้ยวบ่
โอ้คุณตาแข็งแรงยกมือเดียวเลยเหรอ
บอกว่ารถมา
โอ้โห ตายกมือเดียวเลยนิ้วเดียวเลย ไงวะ
เออดูรถนั่นแหละวัยรุ่น โอ้ยอย่ามาแสดงเถอะตาไหนแล้วก็ให้เรายกหนักคนเดียว ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะ ขนเหล็กกับแผ่นอันนี้ลงมาเตรียมทำบันได อันใหม่ให้คุณตานะคะเนาะ
โอเคนะทุกท่าน
นี่
ก็
ก็ช่วยกัน
เอาของลงนะฮะ
คนละไม้คนละมือเนาะ
ช่วงบ่ายอาจจะต้องได้กลับ ไปขับปูนนะ ใช้เครื่องขับเพราะถ้าขับมือเหนื่อยนะท่าน นี่นะ ไม่แน่วันนี้อาจจะ เสร็จหรือเปล่าบันไดนี่มีเวลาทำบันไดอยู่สองสามชั่วโมง
โอ้ยเสร็จรถปูนยังไม่เห็นมาเลยเมื่อกี้สิบโมงเราเข้าบ้านยังไม่เห็นรถปูนมาเลย
อ่ะโอเคครับทุกท่านนะยังไงก็ เดี๋ยวจะเร่งทำบันไดให้มันเสร็จเนาะ
ช่วยกันขนข้าวของนะคะเนาะ
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านนะ
ลงจากรถเนาะ สามคนกับคุณตา นี่ร่วมด้วยช่วยกัน มันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมาย
อินเดอร์รถงด
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง คนบ้าเห็ดชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ